ยาบ้างฟางบ้างเอออย่างนั้นซื้อไปให้กิน
ครับผม
เราเอามาเลี้ยงแล้วก็ของไม่รู้เรื่องเรามันเราก็ต้องหาให้เขากิน
อืม
อ่า
ถึงจะรู้ว่าซื้อไปก็ขาดทุนนะ
ซื้อไปก็ขาดทุน แต่บอกลูกหลานว่า ถ้าจะได้งัวเรียกซื้อตอนนี้ก็ได้
โอ้คำพูดที่ดีทำไมถึงว่าให้รีบซื้อตอนนี้คุณตา
แต่ตอนนี้เขาว่ามัน เงินหมื่นสองหมื่นได้งัวมีแต่ตัวสวยๆนะ
อืม
ถ้างัวแพงโอ้ไปซื้อ อ๋อตัวนี้ถูกๆงัวเป็นโรคแล้ว
<laughs> ครับผม
<laughs>
อืม ตอนนี้วัว ถูกๆนี่ต้องรีบซื้อนะ
เออซื้อ
ไม่ใช่ของแพงพากันวิ่งซื้อนะ
เออของแพงว่าวิ่งวิ่งซื้อกับเงินไม่พอเขา
อืม
ตัวไม่สวยก็แพงตัวสวยก็แพงขาดทุนโอ้ดังนั้นได้กับกำไรมั้ง
<laughs> คุณตา มันเกือบตัวละห้าพันกว่าบาทเลยนะ
เออก็ตัวก็ ขายแม่ลูกก็ให้ เจ็ดพัน
โอ้โห
ลูกได้ แต่ก็ปีละ
อ่าทำไมมันถูกจังเลย
สี่ห้าเดือนหกเดือนถูกแล้วก็งัวไม่มีราคา
อืม
เพราะว่างัวไม่มีราคาก็โทษพ่อค้าไม่ได้ อาจจะโทษคนเลี้ยงตีราคาก็ไม่ได้
อืม
มันก็อยู่ด้วยกัน
ครับผม
ถ้า <coughs> ดีแล้วมีพ่อค้าซื้อ งัวไม่มีราคาดีแล้วมีพ่อค้าซื้อถ้าว่างัวไม่มีราคาไม่มีใครซื้อเลยพ่อค้าไม่มีซื้อเราจะมาขายที่ไหนหรอ
โอ้คำพูดนี้ดีนะ
เออแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยเข้าป่าเขาดู <laughs> เออ
เชื่อไหมว่าหนึ่งร้อยคนจะมีคนคิดแบบคุณตาไม่มีเลย
ฮะ
ไม่มีใครคิดเหมือนคุณตาเลยนะ
อ่า
สวัสดีครับคุณตา
ครับ
คุณตามาทำอะไรที่นี่
มาซื้อยาให้งัว
ยา
เออยาให้งัว
ไม่ใช่ยานะ
เออยายาให้งัว
<laughs> ซื้อกี่กระสอบครับคุณตา
สามศอก
ร้อยแปดสิบบาท
อ่าร้อยแปดสิบ
วัวไม่มีราคา
งัวไม่มีราคาว่าจะให้พอขายหญ้าลดหน่อยเออ
<laughs> แต่ผมถามเขาแล้วเมื่อกี้เขาปลูกยากมากเลยนะ
เออปลูกยากแต่ที่ยากหนึ่งคือว่า น้ำ
อืม
ทำไฟลงไฟด้วย
ครับผม เมื่อกี้เห็นคุณตาบอกว่าเกษตรกรทำอะไรก็แย่ไปหมดเลยใช่ไหม
เกษตรกรทำอะไรก็แย่ไปหมดเพราะว่ามันโทษโทษรัฐบาลไม่ได้ มันอยู่ในเศรษฐกิจ
อืม
เศรษฐกิจ ยางก็ว่าขึ้นราคาลงลงขึ้นขึ้นลงลง
ครับผม
งัวก็เหมือนกัน
ทำไม
พ่อค้าก็หาซื้อ ก็ยาก
อ่า
แต่เลี้ยงวัวแบบไหนมันจะมีราคา
เป็นโจทย์ใหญ่นะคุณตานะ
เออ
ตั้งแต่คุณตาเลี้ยงวัวมาเคยเจอวัวถูกขนาดนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยนะ
ไม่เคย
อันนี้คือถูกที่สุดแล้วนะ
เออถูกถูกก็ดีกว่ามีของขาย
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณตา
อ้าว ถ้าไม่มีของขายต้องถูกเราก็เลี้ยงไปทางนั้นล่ะเหมือนกับทำนาละทุกปี
อ่า ครับผม
ของกินถ้าเราเลี้ยงวัวถ้าเราไม่มีเงินใช้เราก็
อืม
ถูกถูกถูกลูกแพงก็ขายไป
อืม
ดีกว่าเราอยู่เฉยๆเหมือนกับเราเลี้ยงไก่นะ
ครับผม ทำไมคุณตา
นะ เราเลี้ยงไก่ละ ไก่ก็ เลี้ยงอย่างงู้นอย่างนี้พอได้ขาย
อืม
ถ้าเราไปยืมตังเขาเราไม่มีของจะขายเขาไม่ให้เราหรอก
ไม่คุยด้วยเลยนะ
เออไม่คุยด้วยนะถ้าเราถ้ามองมองเห็นมีของขายเขาก็ก็
อ๋อก็ให้อ๋อครับผม
เขาก็ให้เลยให้ยืมเออ ถ้าเราหาที่ไหนไม่ให้มีให้เขาไม่ได้เราก็ขาย
อืม
เอออย่างนั้นไม่ใช่ว่าเราจะ จะยืมเขาเขาต้องมีของขายให้เขา
อ๋อ
อย่างนั้นล่ะ
ครับผม แต่ว่าวัวนี่เห็นเขาซื้อขายล่าสุดเริ่มมีราคาขึ้นแล้วนะ
ก็ขึ้นก็ขึ้นบาง ไม่รู้เหมือนกันล่ะขึ้นขึ้นยังไงไม่รู้ขึ้นพวกพ่อค้ากับ พ่อค้ากับงงเหมือนกันล่ะพ่อค้าหาซื้อก็งัวไม่มีราคาก็ เขาไม่อยากไปซื้อ คนขายก็คนเลี้ยงเขาอยากได้แพง
อ่า
คนซื้อก็จะได้ถูก
มันก็เลยคุยกันยากนะ
เออคุยกันยากอ่ะ
อืม เห็นคุณคุณตาได้ขายวัวบ้างแล้วหรือยังครับตั้งแต่ราคาถูกๆนี่
ขายมาแล้วสี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพัน
อ่า
วัวสี่ตัว
อ่าซื้อเขามาถึงห้าห้าหมื่นกว่า
ฮะ
ซื้อเขามาเลี้ยงห้าหมื่นกว่า
ซื้อมาห้าหมื่นกว่าบาท
เออห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสอง
ขายสี่ตัวได้สองหมื่นหนึ่งพันมันก็ขาดทุนโอ้ดังนั้นได้กับกำไรมั้ง
<laughs> คุณตา มันเกือบตัวละห้าพันกว่าบาทเลยนะ
เออก็ตัวก็ ขายแม่ลูกก็ให้ เจ็ดพัน
โอ้โห
ลูกได้ ไปก็ปีละ
อ่าทำไมมันถูกจังเลย
สี่ห้าเดือนหกเดือนถูกแล้วก็งัวไม่มีราคา
อืม
เพราะว่างัวไม่มีราคาก็โทษพ่อค้าไม่ได้ อาจจะโทษคนเลี้ยงตีราคาก็ไม่ได้
อืม
มันก็อยู่ด้วยกัน
ครับผม
ถ้า <coughs> ดีแล้วมีพ่อค้าซื้อ งัวไม่มีราคาดีแล้วมีพ่อค้าซื้อถ้าว่างัวไม่มีราคาไม่มีใครซื้อเลยพ่อค้าไม่มีซื้อเราจะมาขายที่ไหนหรอ
โอ้คำพูดนี้ดีนะ
เออแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยเขาพาเขาดู
เชื่อไหมว่าหนึ่งร้อยคนจะมีคนคิดแบบคุณตาไม่มีเลย
<laughs> เออ ฮะ
ไม่มีใครคิดเหมือนคุณตาเลยนะ
อ่า เดี๋ยวมีคนซื้อแต่ว่าไม่มีราคาใครมีคนซื้อเออ ไม่มีราคากับใครตามไม่มีราคาแต่ดีว่ามีพ่อค้าซื้อแต่ว่าไม่มีราคาไม่มีใครซื้อเลยโอ้ตาย
อืม แย่เลยนะ
แย่แล้วเลี้ยงไป <laughs> ได้แต่ขี้มันใส่ผักใส่ยาไป
อ๋อ
ก็ดีเหมือนกัน
เอาแค่นั้นก็พอนะ
เออแค่นั้น
ไม่ต้องเอากำไรนะ
เออต้องเอากำไร
ตอนที่คุณตาซื้อมาห้าหมื่นกว่าบาทเลยเหรอ
เออ
หรือหกหมื่น
ที่แรกอ่ะซื้อแม่ลูกอ่อนคลอดได้สามวัน
คุณตาซื้อมาเท่าไหร่นะ
สามหมื่น
สามหมื่น
เอออุ้มมาเลย
อืม
ก็ซื้อแม่สาวอีก สองหมื่นห้า
โอ้โห
แม่สาวแล้วมาทับ ก็ได้ลูกก็ได้ปีหนึ่งสองปีเนี่ยพอดีก็ขายให้ขายทิ้ง
อืม
เพราะอมมีราคามันจำเป็น ไปยืมเงินเขาก็ไม่ไปหาที่ไหนตรงนี้ว่าก็ขาย
ครับผม
ในนี้ก็ยังอยู่ กี่ตัวเนาะหกตัววะ
หกตัวนะ
อืม
ตาทำใจได้นะ
ทำใจได้ ก็ได้ขี้ไม่ได้ไปใส่หญ้าใส่พริกใส่อะไรใส่สวนยางเออได้มี
อื ม ครับผม
มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าถ้าไม่มีของขายจะไป เลี้ยงไปไปยืมเงินเขาเขาไม่มีมองมองไม่เห็นเราไม่มีอะไรจะขายให้เขาเขาไม่ให้แล้วเขาไม่ให้
เขาก็ไม่ให้ยืมอืม
ดีแล้วมีมีพ่อค้าซื้อวัวไม่มีราคาถ้าไม่มีพ่อค้าซื้อไม่ซื้อเราก็ว่าวัวไม่มีราคา
ครับผม
แล้วคนเราเลี้ยงจะไปขายให้ใคร
อืม
เลี้ยงปล่อยทิ้ง
แล้วตอนนั้นที่คุณตาซื้อมาแพงๆนี่ตามกระแสเลยไหม
อ๋อตรงช่วงช่วงนั้นวัวมันมีราคา
กระแสเลย
อืมวัวมีราคาจริงๆตอนนั้น
ไปเจออะไรมาถึงได้ดลใจให้ซื้อแพงๆตอนนั้น
อ๋อก็ว่าแม่บ้านอยากได้
อ่า
อยากก็เห็นวัวมีราคากับแม่บ้านอยากได้มาเลี้ยง
อืม
ตอนที่เลี้ยงครั้งแรกอะ ลูกเล็กๆขายได้ถึงหมื่นเก้า
อ๋อ
แต่ว่าแม่สาวขายได้ถึงสามหมื่น
โอ้โห
โอ้นั่นแหละวัวมีราคาพอค้าแย่งกันซื้อเลย
แสดงว่าคุณตานี่มีโอกาสได้ซื้อของแพง ได้ขายแพงนะ
เออแต่ก็ คือว่ามันอยู่กันได้แล้วเพราะว่ามันยังไงลำบากเราก็สู้เอา มีขี้มีอะไรก็เรามาใส่ผักใส่หญ้าใส่สวนยางปลูกอะไรใส่นาข้าว
อืม ครับผม
เรียกว่าเราเราอยู่เฉยๆเราแก่แล้วอยู่ไปทำไมเราก็เลี้ยงไป
อื ม
ลูกหลานได้มีครอบครัวก็แบ่งให้เขาไปเลี้ยง
โอ้
เออว่าให้ได้ขาย
ครับผม
ถ้าเราไม่มีอะไรไม่มีงัวมีอะไรไปยืมเงินเขาพันหรือสองพันเขาไม่ให้หรอก นานกันนานแล้วมีอะไรขายให้เอา
เขาจะถามเงี้ยใช่ไหม
เออทำแล้ว
<laughs>
แล้วไม่มีข้าวข้าวดูแล้วทุกวันนี้โลหนึ่งเท่าไหร่
อืม
มันก็อย่างนั้นละทำอาชีพทำนากันอย่างนั้นก็รู้แล้วตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด
ทำไมครับคุณตา
เออก็เลี้ยงปลูกข้าวเลี้ยงอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าทำอาชีพเสริมปลูกพริก ปลูกยางเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ไป
อืม ครับผม
นี่ก็ว่าจะเลี้ยงปลาอีก
โอ้ คุณตานะ
เจาะสระเออเจาะสระไว้แล้ว
<chuckles>
ถมไปหมดแล้วทางนาบ้านตรงแถวบ้านเปื่อยออกมานี่
อ๋ อ ครับผม
ก็ปลูกยางด้วยนะ
อืม
ก็ปลูกยางไปด้วยเจาะสระ
ครับผม
พออาชีพเสริม
สรุปแล้วนี่ เลี้ยงวัว ทำนา ปลูกผักอะไรนี่เป็นอาชีพเสริมนะ
เอออาชีพเสริมก็ปลูกยางไปด้วย
ครับผม
นาไม่มีหรอกนามันหมดแล้วนะเหลือไว้สามไร่สี่ไร่เอาไว้ทำกิน
ครับผม
ถ้าลูกหลานจะจะจะทำนาก็ตามมีเงินที่ไหนเขาจำลองนาสองสามไร่ก็เอา พอได้กินแต่เงินก็อยู่เงินเออแล้วก็ถอนเงินอย่างนั้นดีนะ
อืม ครับผม อืม ครับผม
แต่ก็
คุณตาครับ มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมเลี้ยงวัวเนี่ย
ว่าการเหนื่อยท้อเหมือนกันมันเป็นเป็นบางช่วง เวลาฝนแรง ปล่อยงัวไปก็หญ้าไม่มีกิน
อ่า
ก็จะไปก็ซื้อเขา
อ๋อ
เออนี่ก็ สบปุ๋ยหนึ่งก็หกสิบบาท
คุ้มไหม ผมถามจริงนี่ซื้อยาวัวกินเนี่ย
ผม อ่าก็ซื้อฟางปีหนึ่งเป็นหมื่นนะ
เนี่ยนะ
ทางฟางอัดเป็นก้อน
อ่า
เป็นหมื่น อ่าก็ไว้ให้กินกินยาบ้างฟางบ้างเอออย่างนั้นซื้อไปให้กิน
ครับผม
เราเอามาเลี้ยงแล้วก็ของไม่รู้เรื่องเรามันเราก็ต้องหาให้เขากิน
อืม
เออ
ถึงจะรู้ว่าซื้อไปก็ขาดทุนนะ
ซื้อไปก็ขาดทุน แต่บอกลูกหลานว่า ถ้าจะได้งัวเรียกซื้อตอนนี้ก็ได้
โอ้คำพูดที่ดี ทำไมถึงว่าให้รีบซื้อตอนนี้คุณตา
แต่ตอนนี้เขาว่ามัน เงินหมื่นสองหมื่นเนี่ยได้งัวมีแต่ตัวสวยๆนะ
อืม
ถ้างัวแพงโอ้ไปซื้อ อ๋อตัวนี้ถูกถูก
<laughs>
วัวเป็นโรคแล้ว
ครับผม อืม ตอนนี้วัวถูกๆนี่ต้องรีบซื้อนะ
เออซื้อ
ไม่ใช่ของแพงพากันวิ่งซื้อนะ
เออของแพงว่าวิ่งวิ่งซื้อกับเงินไม่พอเขา
อืม
ตัวไม่สวยก็แพงตัวสวยก็แพง
ตกลงนี่สายพันธุ์ไหนที่คุณตาชอบเลี้ยงที่สุด
ก็ พันมันมันพัน พวก
พื้นบ้านไหม
เราพื้นบ้านกับผสมพื้นบ้านเราเลี้ยงไปแล้วก็ ผสมผสานไปมันจะแปรพันธุ์เอง
อ่า
เอาพันธุ์ดีๆพวกพวก
บรามัน
รามันพวก
ชาโลเล่
สาเล่เออ โดยมากสาเล่เนี่ย ก็ต้องมาผสมมันมันมันเลี้ยงยาก
ครับผม
เลี้ยงยากสาเล่พวกโควัวคุณก็
อืม อืม
มันเลี้ยงยาก
ครับผม
พวกเลี้ยงวัวคุณมันต้องเป็นเป็นกลุ่ม
อ
เลี้ยงเป็นกืลุ่มเป็นกลุ่มเป็นสมาชิกเขา
ม ครับผม
ตอนนั้นก็ว่าขายช่างเป็นโลหรือขายอะไรก็ไม่รู้ได้ยินแต่เขาว่า
อ่าอ่า แต่ยังไม่เคยเห็นนะ
เมื่อเคยเห็นเห็นแต่แถวบ้านอาคูนนะแถวนู้นคือว่าอยู่ในเมืองก็ปลูกอะไรไม่ได้กิน
<laughs> ครับผม อ่า
เอะอัดเสียงดังก็ก็ว่ากัน
ครับผม อ่า
ไม่มีที่จอดรถเลย
<laughs>
อยู่ในสวนอย่างนี้ดีเออ
อัน
หากินธรรมชาติ
อ่า ในเมืองนี่ที่จอดรถหน้าบ้านยังด่ากันเลยนะ
เออด่ากันเออ
อ่า อันนี้เอามาจอดเลยสบายใจได้เลย
ขนาดทำกับข้าวบ้านติดกันตีคารามัง <laughs> ว่านอนไม่หลับอีกโอ้ย
<laughs> โอ้
นั่นล่ะเคยไปอยู่กรุงเทพ
แย่นะคุณตานะ
อืม
วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ มาซื้อหญ้าให้วัวเรียบร้อยแล้ว
นะ เออมา
หายากไหมคุณตาหญ้าที่เรามาซื้อนี่
เออมาเจอกันพอดีอืม
หายากไหมหญ้านี่
ไปดูป้ายเขาเออหายากอ่ะ
อืม